เกิดเราครับเพิ่งเริ่มมาเล่นหุ้นแล้วเราอยากได้หุ้นราคาต่ำจริงๆ แต่ฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันนะครับก็ดูยากเหลือเกิน เราจะใช้เทคนิคไหนดีนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์หนึ่งในเทคนิคนะครับในการหาจุดซื้อราคาต่ำนะครับสำหรับพี่ๆนักลงทุนมือใหม่นั่นเองนะครับ เทคนิคที่ว่านะครับไม่ยากเลยครับ แล้วก็ใช้แค่เส้นหนึ่งเส้นในการดูครับ พี่ๆก็สามารถได้จุดซื้อในราคาต่ำด้วยนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหากันนะครับฝากพี่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ
เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ หาจุดซื้อราคาต่ำด้วยฟังก์ชัน RSI นั่นเองนะครับ จากคลิปที่แล้วเลยครับ ที่เราได้สอนในส่วนของการหาจุดซื้อที่แข็งแกร่งด้วย RSI ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราก็อยากมาสอนนะครับในส่วนของจุดซื้อราคาต่ำกันนะครับ ที่พี่หลายคนนะครับก็อยากได้จุดซื้อที่ราคาของเขาต่ำใช่ไหมครับ การที่เราได้จุดซื้อราคาต่ำนะครับ ก็หมายความว่าเรามีโอกาสที่เราจะสามารถทำกำไรในราคาสูงได้นั่นเอง หรือพูดง่ายๆครับคือจุดซื้อต้นน้ำนะครับ หรือจุดซื้อที่เขามีการกลับตัวครับ จากแนวโน้มขาลงครับ เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาทำความเข้าใจกับตัว RSI กันอีกสักรอบนะครับ ว่า RSI ของเขาครับจะแบ่งออกเป็นลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ และส่วนที่เราต้องดูสำคัญมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยครับ เราทำความเข้าใจกับ 4 ส่วนนี้ก่อนครับ Oversold ครับ อ่อนแอ แข็งแกร่ง และ Overbought ครับเริ่มจากช่วง Oversold เลยฮะช่วง Oversold จะสังเกตง่ายๆนะครับ เหมือนช่วงนี้ครับที่ผมวงกลมไว้ฮะจะสังเกตใช่ไหมครับ ช่วง Oversold ครับจะเป็นช่วงที่ราคาของเขาครับจะเป็นบอกทิศทางถึงการกลับตัวและจากแนวโน้มขาลงเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับที่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ Oversold ของเขาจะเปลี่ยนเป็นช่วงอ่อนแอใช่ไหมครับ ซึ่งทฤษฎีในการดูของเราครับก็ไม่ยากเลยครับ เราดูในช่วง 50-25 ครับ ถ้าเกิดเส้นของ RSI ของเขาครับอยู่ในช่วง 50-25 เมื่อไหร่ตรงนี้เราจะบอกถึงช่วงอ่อนแอนั่นเอง แล้วก็ไปต่อครับที่ 50-75 ครับในช่วงนี้ฮะ 50-75 ในช่วงนี้นะครับเขาก็จะบอกถึงช่วงแข็งแกร่งนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับ คือช่วง 75-100 ฮะหรือมากกว่า 75 นะครับ ในส่วนนี้เขาพูดถึงสัญญาณของ Overbought นั่นเองนะครับ ในส่วนของสัญญาณ Overbought นะครับ ก็จะบอกถึงจุดกลับตัวเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะเป็นลักษณะการบอกกลับตัวถึงแนวโน้มขาขึ้น เริ่มที่จะกลับตัวเป็นแนวโน้มขาลงนั่นเองนะครับ สิ่งสำคัญนะครับในการดูครับของการดูราคาจุดต่ำหรือการหาจุดต่ำของ RSI นะครับ เราจะดูในส่วนของ Oversold ใช่ไหมฮะหรือต่ำกว่า 25 ฮะเทคนิคการดูครับการหาจุดต่ำของ RSI ไม่ยากเลยครับ เริ่มแรกเลยครับ เราดูในส่วนของเทคนิคแรกครับ หาสัญญาณของเขาครับที่เกิดลักษณะของ bullish divergence ก่อนครับ หาจุดที่เกิด bullish divergence และราคาของเขาครับสามารถทะลุราคาสูงสุดได้นั่นเอง ตรงนี้พี่สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นะครับ ถ้าเกิดพี่ใช้ในฟังก์ชัน RSI นะครับ แล้วก็เทคนิคที่ 2 ครับ RSI ของเขาต่ำกว่า 25 นะครับ ที่ผมบอกเลยฮะ ถ้าเกิดต่ำกว่า 25 ครับ เราเรียกในส่วนนั้นว่า oversold ใช่ไหมฮะ สัญญาณ oversold ของเขาครับ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงว่าราคาของเขาครับ มีโอกาสที่จะกลับตัวและจากแนวโน้มขาลงเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง สัญญาณ RSI ต่ำกว่า 25 นะครับ รอหักหัวขึ้นนะครับ เหมาะกับตลาดลงเร็วหาจุดต่ำนั่นเองนะครับ เนี่ยฮะ พี่ๆก็สามารถนำสองเทคนิคนี้มาดูกันได้นะครับ โอเคครับ นั้นเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ กับในส่วนของ bullish divergence นะครับเรามาทำความเข้าใจในส่วนของ bullish divergence ก่อนนะฮะ เรามาดูในส่วนแรกของราคาครับ ราคาเขาครับ ดูง่ายๆเลยครับ คือจุดต่ำเขาครับ ต้องทำ lower low ครับ และในส่วนของ indicator ครับ หรือในส่วนของฟังก์ชัน RSI ครับ จุดต่ำของเขาต้องทำ higher low นั่นเองนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมลองตีราคานะเส้นหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ จะสังเกตใช่ไหมฮะ ราคาของเขาอะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตในส่วนของจุดต่ำที่ผมวงกลมไว้ลักษณะเหล่านี้เนี่ย จะสังเกตได้ใช่ไหมครับ จุดต่ำเขามีการอะไรฮะ ย่อลงมาเรื่อยๆนั่นเอง แต่ถ้าเกิดสังเกตตรงกันข้ามครับ กับส่วนของฟังก์ชัน RSI อะครับ หรือตัว Indicator ครับ ก็จะสังเกตได้เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ตัว RSI อะครับ เขาจะไปทิศทางตรงกันข้ามนะครับ ให้เราดูในส่วนของราคาต่ำของเขาครับ ราคาต่ำของเขาอะครับ ถ้าเกิดดูเปรียบเทียบกันง่ายๆครับ เขามีการยกตัวกันสูงขึ้นนั่นเอง ราคา พูดกันราคาครับ จุดต่ำของเขาทำ lower low นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันนะครับ จุดต่ำของเขาทำ higher low นั่นเองนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพื่อเปรียบเทียบกันครับ เรามาดูในส่วนของตัวอย่างแรกกันเลยครับ ตัวอย่างแรกที่พี่จะสังเกตใช่ไหมครับ เราสังเกตในส่วนของจุดต่ำของราคาก่อนครับ จุดต่ำของราคามันเป็นยังไงฮะ มันมีการลักษณะที่เป็นการย่อลงมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ ย่อลงมา ย่อลงมาเรื่อยๆตรงนี้ฮะ แล้วถ้าเกิดเราสังเกตในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันก็เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันของเขามันมีการยกสูงขึ้นนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เราจะเกิดสัญญาณของ bullish divergence เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ หลังจากเกิด bullish divergence เรียบร้อยครับ เราหาราคาของเขาที่ทะลุราคาสูงสุดของแท่งนั้นได้อะครับ สมมติเราสามารถตีตรงนี้ครับ เป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ ตัวอย่างถัดไปเหมือนกันฮะ ดูกันง่ายๆครับ ราคาเขามีการย่อลงมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ อาจจะมีการ rebound ขึ้นมาบ้างนะครับ แต่จะสังเกตเห็นภาพรวมหรือแนวโน้มรวมของเขาครับ เป็นลักษณะที่ย่อลงมาเรื่อยๆนั่นเอง เรามาเปรียบเทียบในส่วนของฟังก์ชันครับ ฟังก์ชันเช่นเดียวกันนะครับ เขามีการขึ้นย่อขึ้นย่อบ้างเหมือนกันฮะ แต่สังเกตได้ภาพรวมของเขาครับว่าในส่วนของจุดต่ำของราคาของเขาครับ อย่างแรกเลย จุดต่ำราคาของเขาครับ มันมีการ ย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นจุดต่ำของฟังก์ชันนะครับเขามีการยกตัวสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดตามสัญญาณนี้แล้วครับเขาเกิดลักษณะของ bullish divergence ครับ ราคาของเขาอาจจะมีโอกาสที่จะกลับตัวและจากแนวโน้มขาลงเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง หรือพี่ๆนะครับก็เอาสามารถเอาแท่งถัดไปนะครับ หรือแท่งที่ราคาของเขาครับ เริ่มมีการ rebound แล้วก็สามารถทะลุขึ้นได้แล้วครับ เป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ มาดูอีกเทคนิคหนึ่งกันครับที่ผมพูดเลยฮะ RSI ของเขาต้องมีการต่ำกว่า 25 ใช่ไหมฮะ RSI ต่ำกว่า 25 นะครับ รอสัญญาณที่เขามีการหักหัวขึ้น เหมาะกับตลาดลงเร็วและหาจุดต่ำนั่นเองนะครับ ดูจากตัวอย่างเลยครับ ตัวอย่างจะสังเกตใช่ไหมครับ ราคาเขามีการลงมาเรื่อยๆเลยฮะ ถ้าเกิดเราดูในฟังก์ชันนะครับของ RSI ครับเขามีการลงมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันฮะ อาจจะมีการขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ภาพรวมของเขาก็เป็นการย่อลงมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ ตรงจุดนี้นะครับที่ผมอยากให้พี่สังเกตกัน RSI ของเขามีการหลุด 25 มาแล้วใช่ไหมฮะ หลังจากที่ RSI ของเขาอะครับมีการหลุด 25 มาเรียบร้อยแล้วครับ พี่ๆสามารถเอาสัญญาณนี้ครับเป็นสัญญาณบ่งบอกได้นะครับ ว่าราคาของเขาเริ่มมีโอกาสและที่จะกลับตัวครับ จากแนวโน้มขาลงเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ และสัญญาณที่เราควรเข้าซื้อคือสัญญาณไหนครับ สัญญาณตรงนี้ฮะ ทำไมเราถึงเข้าซื้อณสัญญาณตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดดูกันดีๆครับ RSI ของเขาครับ หรือตัวเส้น RSI ของเขาครับ มันมีการหักหัวขึ้น ซึ่งอันนี้ครับเน้นย้ำนะครับว่าเหมาะกับตลาดที่เขาลงเร็วและหาจุดต่ำนะครับ บางทีครับเราเข้าซื้อในส่วนของ RSI ที่เป็นหักหัวขึ้นบางทีอาจจะไม่มากพอนะครับ พี่ๆก็สามารถนำฟังก์ชันอื่นมาเปรียบเทียบได้ครับ แต่การมีสัญญาณ RSI ก็ถือว่าเป็นสัญญาณในการ confirm ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ไปอีกตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันเลยครับ ราคาเขามีการอะไรฮะลงมาเรื่อยๆครับ ราคาเขาลงมาเรื่อยๆ เราดูสัญญาณ RSI ครับ สัญญาณ RSI ของเขาก็มีการย่อลงมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ ย่อลงมาจนหลุดแนวรับตรงนี้มาฮะ หรือว่าตรงเส้น 25 มาครับ หลังจากหลุดเส้น 25 มาเรียบร้อยแล้ว เริ่มเป็นสัญญาณที่จะบอกแล้วครับว่าเขาเป็นลักษณะของสัญญาณของ Oversold นั่นเอง เรารอในช่วงไหนฮะ เรารอในช่วงนี้ครับทำไมเราถึงรอในช่วงนี้ครับ เพราะว่าราคาเขาสามารถทะลุ 25 ได้ บวกกับสัญญาณของเขาครับ เริ่มเป็นสัญญาณที่เกิดอะไรฮะ หักหัวขึ้นมาใช่ไหมฮะ ทะลุ 25 บวกหักหัวขึ้นมาครับ พี่ๆสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับพี่ๆนักลงทุนมือใหม่นะครับ ในการหาจุดต่ำนั่นเองนะครับ เรามาสรุปเนื้อหาของวันนี้กันดีกว่านะครับ กับเทคนิคหาจุด bottom หรือจุดต่ำของ RSI นั่นเองนะครับ มีอยู่ 2 เทคนิคนะครับ เทคนิคแรกเลยครับ เกิดสัญญาณ bullish divergence นะครับ ราคาทะลุราคาสูงสุดนั่นเอง กับเทคนิคที่ 2 นะครับ RSI ของเขาต่ำกว่า 25 รอหักหัวขึ้นนะครับ เหมาะกับตลาดลงเร็วและก็หาจุดต่ำนั่นเองนะครับ
และนี่นะครับก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับกับในส่วนของการหาจุดต่ำด้วย indicator RSI นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดพี่ชอบเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ